เห็นด้านหลังผมไหมครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของอีเวนต์ใหม่นะครับที่กำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับอีเวนต์นี้ก็จะมีชื่อว่า Corrupt Event นั่นเองนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมเราสามารถเสกอีเวนต์ตัวนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับโดยการใช้สคริปต์ของค่าย NetHub นั่นเองนะครับทางด้านของสคริปต์ค่าย NetHub เนี่ยนะครับผมเขาก็เปิดให้เล่นฟรีโดยที่ไม่ต้องหาคีย์นั่นเองนะครับผมถึงวันที่ 27 นี้นะครับให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นกันดูได้เลยนั่นเองนะครับวิธีการเสกอีเวนต์ใหม่นะครับผมจะอยู่เมนูแรกนะครับเมนู main นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ show Corrupt Event นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับผมมันก็จะมีอีเวนต์ใหม่ขึ้นมาตรงนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมตัวนี้คร่าวๆนะครับผมแล้วก็จะมา spoil นะครับว่าในส่วนของอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับจะมีผลไม้อะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีสัตว์ตัวไหนเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับมาเริ่มด้วยที่ตรงกลางนะครับจะเป็นเจ้าจิ้งจอกเก้าหางหรือคิซูเนะนั่นเองนะครับตรงป้ายเขาจะเขียนว่า Submit Tranquil and Corrupt Fruit นะครับก็จะเป็นการส่งผลนะครับที่ติดกลายพันธุ์ Tranquil แล้วก็ Corrupt นั่นเองนะครับผมมาให้กับเจ้าจิ้งจอกตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะมีนี่เลยนะครับเมนูที่2นะ Take this plant นะครับผมก็คือการส่งผลไม้ให้กับเจ้าจิ้งจอกนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูตรงทางด้านของของรางวัลนะครับผมจะกดไปที่เลข3นะครับก็จะมีของรางวัลขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับจะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมผลไม้ใหม่นะครับแล้วก็ตรง 1% ก็จะมีเป็น Corrupt คิซึเนะนะครับผมหรือเจ้าจิ้งจอกเก้าหางที่เอาไปย้อมสีนั่นเองนะทุกคนตรงความสามารถเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะผมหรือเขาจะเปลี่ยนแปลงใหม่นั่นเองนะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับซึ่งจิ้งจอกเก้าหางตัวนี้นะครับผมโอกาส drop 1%นั่นเองนะครับผมเช่นเดียวกับผลไม้ใหม่ Tranquil นั่นเองนะครับตัวนี้ก็โอกาส drop 1%เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทุกคนคร่าวๆของอีเวนต์ตรงกลางนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆเลยก็คือส่งผลไม้นะครับผมให้กับเจ้าจิ้งจอกนั่นเองนะครับผมมาดูด้านซ้ายมือนะครับผมจะเป็น Corrupt Event นะครับผมหรืออีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาเช่นเดียวกันนะตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับอีเวนต์เซนเลยนะผมที่เอามาย้อมสีนั่นเองนะครับจะเป็นธีมสีส้มแดงนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงพระเนี่ยนะผมก็จะใส่เสื้อสีแดงแบบนี้เลยนั่นเองนะครับมาดูตรงป้ายดีกว่านะผมตรงป้ายเขาก็จะเขียนว่า level up your tree นะครับผมก็คือเพิ่มเลเวลนะครับให้กับต้นไม้ของเรานะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นต้นไม้ด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็คือเราต้องทำให้ต้นไม้ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันโตนะครับแล้วก็บรรทัดที่2นะครับเขาจะเขียนว่าทุกๆชั่วโมงเนี่ยนะครับผมมันจะทำการรีเซ็ตนะครับแล้วก็ให้กลายพันธุ์กับพืชของเรานะครับผมก็คือกลายพันธุ์ใหม่นะครับผม Corrupt Mutation นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งพระตัวนี้เนี่ยนะครับผมวิธีการทำ quest นะครับเขาก็จะมีเขียนบอกนะครับผม Fruit Request นะครับเขาก็จะบอกว่าต้องการผลไม้อะไรนะครับผมอย่างเช่น quest นี้นะครับผม Tranquil Bamboo 4กิโลนะครับเราก็ต้องเตรียมนะครับผม bamboo นะครับที่มีน้ำหนัก 4กิโลขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ติดสถานะ Tranquil นะครับมา trade ให้กับพระตัวนี้นั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ด้านหลังมันโตนั่นเองนะครับทุกคนของรางวัลที่เราจะได้นะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับไข่เซนเอก็ยังอยู่นะครับทุกคนแล้วก็จะมีเสาใหม่นะครับผม Corrupt Staff นะครับผมแล้วก็ Tranquil Staff นั่นเองนะครับจะมีสเปรย์ด้วยนะครับผมสเปรย์ Tranquil แล้วก็สเปรย์ Corrupt นั่นเองนะครับทางด้านของของตกแต่งนะครับผมก็จะเป็นของตกแต่งใหม่นะครับผมนี่จะเป็นธีม Corrupt นั่นเองนะครับทุกคนจะมีพวกดงพวกดาบนะครับแล้วก็เซนซิแพ็กนะครับผมก็ยังอยู่นะครับโอกาส drop 7%นะครับผมมาดูด้านล่างนะครับผมจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผม Corrupt โคดามะนะครับผมแล้วก็มีผลไม้ใหม่ด้วยนะครับผมโอกาส drop 4.35%นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งรายละเอียดของการอัปเดตเนี่ยนะผมคร่าวๆน่าจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะผมเท่าที่ผมทราบนะทุกคนแต่ก็อย่าเชื่อผม 100%นะผมรอในส่วนของการอัปเดตมันมาก่อนนั่นเองนะครับผมรายละเอียดในคลิปนี้นะผมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าอัปเดตมาเนี่ยนะครับผมสคริปต์ของค่าย NetHub เนี่ยนะครับจะสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเองนะครับผมถ้าหากสคริปต์ NetHub เนี่ยนะครับผมมันอัปเดตเร็วนะครับผมเราก็อาจจะสามารถใช้งานกับอีเวนต์ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการสปอยอัปเดตแล้วก็การใช้งานในส่วนของอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมฝากทุกผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ